พระถังซัมจั๋ง ผู้นำพระพุทธศาสนาสู่แผ่นดินจีน พระถังซัมจั๋ง มีชื่อเดิมว่าเฮี้ยนจึง เป็นชาวมณฑลเหอหนาน เมื่อเยาว์วัยได้ติดตามพี่ชายคนที่สอง ซึ่งบวชเป็นพระภิกษุในเมืองลั่วหยาง และได้รับเลือกให้เป็นนาคหลวง บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุสิบสามปี บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา มาแต่เยาว์วัย และมีความสามารถในการแสดงธรรมเป็นอย่างมาก เมื่อสิ้นราชวงศ์สุย และเปลี่ยนเป็นราชวงศ์ถังแล้ว ท่านจึงตัดสินใจ เดินทางไปแสวงธรรม ในทวีปอินเดีย ได้ออกเดินทางเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พระถังซัมจั๋ง ได้ศึกษาพระธรรม ที่มหาวิทยาลัยนาลันทา และจาริกแสวงบุญในอินเดียนานถึงสิบเอ็ดปี และขณะเดินทาง ได้เขียนบันทึกไว้ด้วย โดยบันทึกนั้นมีชื่อว่า ต้าถังซีโหยจี้ แปลว่าจดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของราชวงศ์ถัง ในปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม หรือคริสตศักราชหกร้อยสี่สิบหก โดยได้เล่าถึงการเดินทาง ที่ไปพบกับภูมิประเทศ ที่แตกต่างออกไป สภาพผู้คน วัฒนธรรมที่หลากหลายน่าสนใจ รวมไปถึงการทหารและการปกครอง และข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับดินแดนในเอเชียกลางและเอเชียใต้ เมื่อพันกว่าปีที่แล้วกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดแว่นแคว้น โดยในจำนวนนี้ มีหนึ่งร้อยสิบแคว้น ที่ท่านเดินทางไปด้วยตนเอง ขณะที่อีกยี่สิบแปดแคว้นนั้น ท่านบันทึกจากคำบอกเล่าของผู้อื่น นับเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ ที่สำคัญยิ่ง พระถังซัมจั๋ง เดินทางกลับจีน พร้อมทั้งนำพระไตรปิฎก ฉบับภาษาสันสกฤตกลับมาด้วย กว่าหกร้อยม้วน เพื่อนำกลับมาแปลเป็นภาษาจีน ท่านเดินทางถึงจีนที่เมืองฉางอาน ในปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ใช้เวลาทั้งสิ้นสิบเก้าปี ซึ่งเป็นยุคสมัยของพระเจ้าถังไท่จง พระองค์ทรงเป็นปราชญ์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงทรงอุปถัมภ์การแปลพระไตรปิฎก จากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีน และพระเจ้าถังไท่จง ได้ทรงอาราธนาพระถังซัมจั๋ง ให้เขียนบันทึกการเดินทางไปอินเดีย จึงปรากฏหนังสือเรื่อง ต้าถังซีวีจี้ ในรัชกาลต่อมา พระเจ้าถังเกาจง พระองค์ทรงรับอุปถัมภ์งานแปล พระไตรปิฎกต่อ พระถังซัมจั๋ง ดำเนินงานต่อไป จนมรณภาพในปีพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด